เช้าวันที่ฟ้าหม่น พิมพ์ชนก หญิงสาววัย ยี่สิบแปด ปี ผู้มีชีวิตที่ใครๆต่างอิจฉา สามีของเธอทำงานในบริษัทใหญ่ มีรายได้มั่นคง ส่วนเธอเป็นแม่บ้าน ที่ทุ่มเทเวลาเลี้ยงดูลูกชายวัยห้าขวบ ชื่อ ต้นกล้า ชีวิตดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ หากแต่ความจริงกำลังจะพังทลายลง โดยไม่ทันตั้งตัว ในขณะที่พิมพ์ชนกกำลังเตรียมอาหารเช้า สามีของเธอ ก้องภพทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งไว้บนโต๊ะ เขียนเพียงไม่กี่บรรทัดว่า ขอโทษ และขอให้เธอเข้าใจ ก่อนหายตัวไปพร้อมเงินเก็บทั้งหมด พิมพ์ชนกช็อก รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหยุดหมุน เมื่อเธอเริ่มสำรวจความเสียหาย เธอพบว่าไม่ใช่แค่เงินเก็บที่หายไป แต่ยังมีเจ้าหนี้มากมาย โทรมาตามหาก้องภพทั้งหนี้สินจากการพนัน และการกู้เงินดอกเบี้ยโหด เธอถูกขู่ให้นำเงินมาชดใช้ภายในหนึ่งเดือน มิฉะนั้นชีวิตของเธอและลูกจะไม่ปลอดภัย พิมพ์ชนกที่ไม่เคยเผชิญปัญหาใหญ่ในชีวิตมาก่อน เริ่มต้นด้วยความสับสนและหวาดกลัว แต่เมื่อมองไปที่ลูกชายตัวน้อย ที่กำลังรอเธออยู่ในห้อง เธอตัดสินใจว่าไม่อาจยอมแพ้ได้ เธอตัดสินใจกลับไปยังบ้านเกิดในชนบท หวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะรู้ว่าการกลับไปจะต้องเจอ กับคำพูดเสียดแทงจากญาติพี่น้องและคนในหมู่บ้าน แต่เธอเลือกที่จะสู้เพื่ออนาคตของต้นกล้า พิมพ์ชนกและลูกชายขึ้นรถไฟ มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านที่เธอเคยจากมา พร้อมกับคำสัญญาในใจว่า เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตพังทลายไปมากกว่านี้ พิมพ์ชนกและต้นกล้า เดินทางถึงบ้านเกิดในชนบท สถานที่ที่เธอเคยทิ้งไว้ตั้งแต่แต่งงาน บรรยากาศที่เงียบสงบ และทิวทัศน์ทุ่งนา ไม่อาจปิดบังความอึดอัดในใจเธอได้ เมื่อเธอต้องเผชิญกับสายตาสงสัย และคำพูดเสียดสีจากชาวบ้าน โดยเฉพาะน้าสายใจ หญิงปากร้ายที่เคยเป็นเพื่อนบ้าน
กลับมาทำไมล่ะพิมพ์ ท่าทางคงไม่ได้กลับมาดีๆใช่ไหม
คำพูดแฝงความดูถูกของน้าสายใจ ทำให้พิมพ์ชนกต้องกัดฟันอดทน เธอเลือกเงียบและก้มหน้าทำเป็นไม่ได้ยิน เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการหาที่อยู่ และงานทำเพื่อเลี้ยงดูลูก พิมพ์ชนกพาลูกชาย ไปขอพักอยู่ที่บ้านไม้เก่าของแม่ ที่เคยเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน บ้านทรุดโทรมเต็มไปด้วยฝุ่น และรอยร้าวในความทรงจำ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น เมื่อมองลูกชายที่ยิ้ม และวิ่งเล่นในบ้าน พิมพ์ชนกก็ยิ่งมั่นใจว่า ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เธอเริ่มออกหางานทำในหมู่บ้าน แต่กลับพบกับความยากลำบาก เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่มองว่าเธอเป็นผู้หญิงมีปัญหาที่ถูกสามีทิ้ง ระหว่างที่เธอกำลังสิ้นหวัง ธีรพัฒน์นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของไร่อินทผลัมในหมู่บ้าน ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย เขาเสนองานให้เธอในไร่ของเขา โดยให้ค่าจ้างสูงกว่าที่เธอคาดคิด
เธอช่วยดูแลคนงานในไร่ให้ฉันหน่อย ฉันมั่นใจว่าเธอทำได้
ธีรพัฒน์พูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่แววตากลับแฝงความเมตตา พิมพ์ชนกรู้สึกอาย ที่ต้องรับความช่วยเหลือ แต่เธอไม่มีทางเลือก พิมพ์ชนกเริ่มต้นงานในไร่อินทผลัม เธอตั้งใจทำทุกอย่างด้วยความมุ่งมั่น แม้จะต้องเจอกับความลำบาก และแรงกดดันจากคนงานบางคนที่ไม่ยอมรับเธอ หลังจากทำงานในไร่อินทผลัมของธีรพัฒน์มาเกือบสองเดือน พิมพ์ชนกเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง แม้ไม่มากมาย แต่เพียงพอให้เธอเริ่มต้นบางสิ่งที่เป็นของตัวเอง เธอหวนนึกถึงสูตรซาลาเปาไส้หมูแดง ของแม่ อาหารที่เต็มไปด้วยความทรงจำในวัยเด็ก และเธอเชื่อมั่นว่า รสชาติที่แม่เคยทำจะต้องเป็นที่ถูกใจของคนในหมู่บ้าน พิมพ์ชนกนำเงินที่เก็บได้ ไปซื้ออุปกรณ์ทำขนม และเปิดร้านเล็กๆ หน้าบ้านไม้เก่าของแม่ เธอใช้โต๊ะไม้เก่า และป้ายกระดาษเขียนคำว่าซาลาเปาแม่การดา เพื่อดึงดูดลูกค้า ทว่าในช่วงแรก กลับไม่มีใครสนใจนัก เพราะชาวบ้านส่วนใหญ่ยังติดภาพลักษณ์เก่าของเธอ แต่พิมพ์ชนกไม่ยอมแพ้ เธอทำซาลาเปาด้วยความตั้งใจ ตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อเตรียมแป้งและไส้ เธอเดินถือถาดซาลาเปา ไปแจกให้ชิมฟรีตามตลาดนัดในหมู่บ้าน หวังให้คนลองและช่วยบอกต่อ แม้จะเหนื่อย จนแทบไม่มีเวลาให้ต้นกล้า แต่ลูกชายตัวน้อยก็เข้าใจ และคอยช่วยแม่เรียกลูกค้าอยู่เสมอ
แม่ครับ ทำไมไม่มีคนมาซื้อเลย
ต้นกล้าถามด้วยแววตาเศร้า พิมพ์ชนกมองลูกชาย แล้วยิ้มปลอบใจ ไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่เชื่อว่าคนจะเห็นความตั้งใจของเรา วันหนึ่ง ธีรพัฒน์แวะมาที่ร้าน เขาชิมซาลาเปาของพิมพ์ชนก และประทับใจในรสชาติ เขาช่วยแนะนำให้พิมพ์ชนกลองไปขายในงานเทศกาลประจำหมู่บ้าน ซึ่งมีคนจากต่างถิ่นมารวมตัวกันมากมาย เธอตัดสินใจลองอีกครั้ง แม้จะกังวลว่าเงินทุนที่เหลืออยู่อาจหมดไปหากขายไม่ได้ ในวันเทศกาลซาลาเปาแม่การดา กลายเป็นที่ฮือฮาในงาน เพราะรสชาติที่หอม นุ่ม และไส้แน่นเต็มคำ ทำให้ขายหมดเกลี้ยงในเวลาไม่นาน พิมพ์ชนกไม่เพียงได้กำไร แต่ยังได้รับคำสั่งซื้อล่วงหน้าจากคนในหมู่บ้าน พิมพ์ชนกและลูกชายขึ้นรถไฟ มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านที่เธอเคยจากมา พร้อมกับคำสัญญาในใจว่า เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตพังทลายไปมากกว่านี้ หลังจากประสบความสำเร็จในเทศกาลประจำหมู่บ้านซาลาเปาของพิมพ์ชนก เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ออเดอร์หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ทั้งจากคนในหมู่บ้าน และลูกค้าจากต่างอำเภอ เธอต้องตื่นตั้งแต่ตีสามเพื่อเตรียมวัตถุดิบและทำซาลาเปาให้ทันตามความต้องการ แม้จะเหนื่อย แต่เสียงหัวเราะของต้นกล้า ขณะช่วยแพ็คซาลาเปา หรือคำชมจากลูกค้า ก็ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น เงินที่ได้จากการขายซาลาเปา เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเธอสามารถเก็บออมไว้ เพื่อปรับปรุงบ้านไม้เก่าของแม่ วันหนึ่ง หลังจากเก็บเงินได้ก้อนใหญ่ พิมพ์ชนกตัดสินใจจ้างช่างไม้ ในหมู่บ้านมาช่วยซ่อมแซมบ้าน เธอเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนหลังคา ที่รั่วซึมในหน้าฝน ทาสีบ้านใหม่ให้ดูสดใส และซื้อเฟอร์นิเจอร์เล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้ต้นกล้าได้มีพื้นที่สำหรับเรียนหนังสือ
แม่ บ้านเราสวยขึ้นมากเลยครับ
ต้นกล้าพูดด้วยดวงตาเปล่งประกาย เมื่อเห็นห้องนอนใหม่ ที่พิมพ์ชนกตั้งใจจัดให้
ใช่จ้ะลูก
พิมพ์ชนกกอดลูกชายแน่น
แม่ทำทุกอย่างเพื่อเรา
น้ำตาแห่งความสุขเอ่อขึ้นมาจากความเหนื่อยล้าที่ค่อยๆหายไป ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาง่ายๆ เธอต้องเผชิญกับคำอิจฉา และนินทาจากคนบางกลุ่มในหมู่บ้าน โดยเฉพาะน้าสายใจ ที่แสดงความไม่พอใจแบบเปิดเผยว่าเธอ ดีเกินหน้าเกินตา แต่พิมพ์ชนกเลือกที่จะไม่ตอบโต้ เธอใช้ความสำเร็จของตัวเองพิสูจน์ทุกอย่าง ธีรพัฒน์ที่แวะมาที่ร้านบ่อยๆ เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของพิมพ์ชนก เธอดูแข็งแกร่ง และมุ่งมั่นมากขึ้นทุกวัน ความอ่อนโยน และความตั้งใจของเธอทำให้เขารู้สึกชื่นชมอย่างลึกซึ้ง พิมพ์ชนกยืนมองบ้านใหม่ ที่ปรับปรุงเสร็จด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง เธอตั้งเป้าหมายต่อไปในใจ ว่าจะทำให้ร้านซาลาเปาเล็กๆนี้ กลายเป็นธุรกิจที่มั่นคง เพื่ออนาคตของลูกชาย แม้พิมพ์ชนกจะเริ่มมีเงินเก็บ และปรับปรุงบ้านจนดูน่าอยู่ขึ้น ชีวิตกลับไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวัง ออเดอร์ซาลาเปาที่เพิ่มขึ้นทำให้เธอต้องขยายการผลิต แต่การทำงานเพียงลำพังทำให้เธอเหนื่อยล้า แทบไม่มีเวลาให้ต้นกล้า วันหนึ่ง ออเดอร์ใหญ่จากร้านอาหารในอำเภอข้างเคียงเข้ามา พิมพ์ชนกรับงานด้วยความมั่นใจ แต่ในคืนที่เธอเร่งทำซาลาเปาให้เสร็จ เธอพลาดใส่เกลือแทนน้ำตาลลงในไส้ทำให้ซาลาเปาชุดใหญ่เสียหาย
แม่ซาลาเปาเค็มหมดเลยครับ
ต้นกล้าร้องบอกด้วยความตกใจ พิมพ์ชนกรู้สึกเหมือนโลกถล่ม เธอนั่งมองซาลาเปากองใหญ่ ด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ เธอต้องคืนเงินให้ลูกค้า และขอโทษ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ความผิดพลาดครั้งนี้ทำให้เธอสูญเสียความมั่นใจ ในช่วงที่พิมพ์ชนกกำลังท้อแท้ ธีรพัฒน์มาหาเธอที่บ้าน เขารับรู้ถึงปัญหา และยื่นมือเข้าช่วย โดยเสนอให้เธอจ้างคนงานมาช่วยทำงาน
เธอไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างคนเดียว พิมพ์ชนก คนเก่งแบบเธอควรมีคนช่วย
ธีรพัฒน์พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พิมพ์ชนกกับลังเล เพราะไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่าย แต่ธีรพัฒน์ให้กำลังใจจนเธอยอมเปิดรับการช่วยเหลือ เธอจึงติดต่อเพื่อนบ้าน ที่กำลังหางานเพื่อมาช่วยทำซาลาเปา การมีทีมงานช่วยแบ่งเบาภาระทำให้พิมพ์ชนกเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ ระหว่างนี้เธอเริ่มเรียนรู้ที่จะจัดการเวลามากขึ้น เธอแบ่งเวลาให้ต้นกล้าได้อย่างลงตัว และลูกชายก็กลายเป็นกำลังใจสำคัญ ที่ช่วยให้เธอยิ้มได้ในทุกวัน ออเดอร์ จากร้านอาหารเดิมกลับมาอีกครั้ง หลังจากเจ้าของร้านได้ลองชิมซาลาเปาใหม่ ที่เธอทำอย่างพิถีพิถัน คราวนี้พิมพ์ชนกตั้งใจทำอย่างสุดความสามารถ และได้รับคำชมล้นหลาม ความผิดพลาดครั้งก่อนกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น หลังจากผ่านบทเรียนอันหนักหนา พิมพ์ชนกตัดสินใจพัฒนาสูตรซาลาเปาใหม่ เพื่อเพิ่มความหลากหลายและดึงดูดลูกค้ามากขึ้น เธอนึกถึงวัตถุดิบพื้นบ้านในหมู่บ้าน เช่น ข้าวโพดอ่อน ฟักทอง และมะพร้าว ซึ่งเป็นของที่หาได้ง่ายและราคาถูก พิมพ์ชนกทดลองทำซาลาเปาไส้ครีมฟักทอง ซึ่งเป็นสูตรที่เธอคิดขึ้นจากความทรงจำในวัยเด็ก เมื่อแม่เคยทำขนมฟักทองให้กิน เธอลองผิดลองถูกหลายครั้ง จนได้รสชาติที่กลมกล่อมหอมหวานพอดี เมื่อลองให้ต้นกล้าชิม เด็กน้อยถึงกับพูดด้วยความตื่นเต้นว่า
แม่ครับ อร่อยมากเลย ผมว่าแม่ต้องขายดีแน่ๆเลยครับ
พิมพ์ชนกจึงเริ่มวางขายซาลาเปาสูตรใหม่ในร้าน ลูกค้าประจำบางคนยังลังเลที่จะลอง แต่เมื่อได้ชิม พวกเขาติดใจจนกลับมาซื้อซ้ำ และยังช่วยแนะนำปากต่อปากให้คนอื่นๆ มาลองชิมอีกด้วย ไม่เพียงเท่านั้น พิมพ์ชนกยังคิดสูตรอื่นๆ เพิ่มเช่น ซาลาเปาไส้ข้าวโพดชีส ไส้เผือกหอม และไส้มะพร้าวน้ำหอม เธอจัดโปรโมชั่น ขายคู่กับน้ำสมุนไพร อย่างน้ำกระเจี๊ยบ และน้ำอัญชันมะนาว ทำให้ร้านของเธอคึกคักยิ่งขึ้น วันหนึ่ง เจ้าของคาเฟ่ในตัวเมือง ที่เคยชิมซาลาเปาของพิมพ์ชนก ติดต่อมาเพื่อขอสั่งซาลาเปาสูตรพิเศษ ไปวางขายที่ร้าน พิมพ์ชนกรู้สึกดีใจและประหลาดใจในเวลาเดียวกัน เธอไม่เคยคิดว่าซาลาเปาเล็กๆ จะกลายเป็นที่ต้องการมากขนาดนี้
ทิมชนก เธอทำซาลาเปาไส้พิเศษ ได้อร่อยมากๆเลย
ธีรพัฒน์กล่าวด้วยน้ำเสียงชื่นชม เมื่อได้เห็นพัฒนาการของธุรกิจเธอ ฉันแค่ทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีค่ะ ร้านซาลาเปาเล็กๆ ของพิมพ์ชนก กลายเป็นร้านยอดนิยมในหมู่บ้าน เธอมีรายได้มากพอที่จะเริ่มวางแผนขยายร้าน และสำคัญที่สุด เธอได้กำลังใจจากลูกชาย และคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนอย่างเต็มที่ เช้าตรู่วันหนึ่ง ขณะที่พิมพ์ชนกกำลังยุ่งอยู่กับการนึ่งซาลาเปาสำหรับออเดอร์ใหญ่ เธอเห็นชายสองคนในชุดสีเข้มเดินเข้ามาที่หน้าร้าน ทั้งคู่มีท่าทางน่าเกรงขามและแววตาดุดัน หนึ่งในนั้นพูดขึ้นทันทีที่เจอพิมพ์ชนก
คุณพิมพ์ชนกใช่ไหมครับ เรามาจากบริษัทเงินกู้ที่สามีคุณกู้เงินไว้เมื่อหลายเดือนก่อน
หนี้สินของก้องภพสามีเก่าที่ทอดทิ้งเธอ กลับมาเป็นฝันร้ายอีกครั้ง ชายทั้งสองอ้างว่าสามีของเธอค้างชำระหนี้ก้อนใหญ่ และเธอในฐานะภรรยาเคยเซ็นเอกสารรับรองไว้ จึงต้องรับผิดชอบแทน ฉันไม่รู้เรื่องหนี้ของเขา เราเลิกกันไปนานแล้ว พิมพ์ชนกตอบด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ชายคนหนึ่ง กลับโยนสำเนาสัญญาเงินกู้ลงบนโต๊ะตรงหน้าเธอ
ลายมือที่เซ็นอยู่ในนี้ เป็นลายมือคุณ คุณจะปฏิเสธไม่ได้
พิมพ์ชนกตะลึง เมื่อเห็นลายเซ็นของตัวเอง เธอนึกย้อนไปถึงวันที่ก้องภพเคยขอให้เธอเซ็นเอกสาร โดยอ้างว่าเป็นเรื่องธุรกิจของเขา เธอไม่เคยคิดว่าเอกสารนั้นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในวันนี้ ชายทั้งสองขู่ว่าหากพิมพ์ชนกไม่จ่ายหนี้ก้อนนี้ พวกเขาจะยึดทรัพย์สินทั้งหมด รวมถึงร้านเล็กๆ ที่เธอสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรง พิมพ์ชนกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า ในขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด ธีรพัฒน์ปรากฏตัวขึ้น เขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และก้าวเข้ามาเจรจากับเจ้าหนี้
ขอให้พวกคุณแสดงเอกสารอย่างละเอียดอีกครั้ง ผมอยากตรวจสอบเรื่องนี้ให้แน่ใจซะก่อน
ธีรพัฒน์พูดด้วยน้ำเสียงสุขุมและหนักแน่น ความมั่นใจของเขาทำให้เจ้าหนี้ยอมถอยไปก่อน พร้อมคำขู่จะกลับมาอีก หลังจากเจ้าหนี้ออกไป พิมพ์ชนกแทบทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความสิ้นหวัง ทำไมชีวิตฉันถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ เธอพึมพำเบาๆ ธีรพัฒน์เข้ามาช่วยพยุงเธอ พร้อมพูดให้กำลังใจ
เธอไม่ต้องสู้คนเดียวพิมพ์ชนก ฉันจะช่วยหาทางออกให้เธอเอง
พิมพ์ชนกเริ่มตั้งหลักและตัดสินใจหาทางแก้ปัญหา เธอวางแผนจะไปปรึกษากฎหมาย เพื่อดูว่าเธอมีสิทธิ์ในการปฏิเสธหนี้ก้อนนี้หรือไม่ และเธอยังตัดสินใจว่า เธอจะไม่ยอมสูญเสียทุกสิ่ง ที่เธอสร้างมาด้วยความลำบากง่ายๆ พิมพ์ชนกใช้เวลาหลังจากเหตุการณ์วันนั้น วางแผนอย่างรอบคอบ เธอเดินทางไปขอคำปรึกษาจากสำนักงานกฎหมายในตัวเมือง พร้อมกับนำสำเนาสัญญาเงินกู้ ที่เจ้าหนี้ยื่นให้ไปตรวจสอบ ทนายความยืนยันว่า เธอสามารถต่อสู้คดีได้ เนื่องจากเอกสารแสดงว่าเธอไม่ใช่ผู้กู้โดยตรง และการลงชื่อของเธอในสัญญา เป็นเพียงการรับรองที่ไม่สมบูรณ์ตามกฎหมาย ทนายช่วยยื่นเรื่องไปยังศาลเพื่อขอระงับการทวงหนี้ในส่วนของเธอ ในขณะเดียวกันธีรพัฒน์ช่วยพิมพ์ชนกจัดการเรื่องงานที่ร้าน เพื่อให้เธอมีเวลาไปสะสางปัญหาอย่างเต็มที่ความใกล้ชิดของทั้งสอง เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนธีรพัฒน์ไม่เพียงช่วยเหลืองาน แต่ยังคอยให้กำลังใจ ในวันที่พิมพ์ชนกเหนื่อยล้า ไม่นานหลังจากนั้นศาลมีคำสั่งระงับการทวงหนี้ จากเจ้าหนี้ที่มากดดันพิมพ์ชนก เธอรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความโล่งใจทำให้เธอ ตั้งใจทำงานต่อไปด้วยความมุ่งมั่นมากกว่าเดิม แต่ในวันที่ทุกอย่างเริ่มเข้าที่ ชีวิตของพิมพ์ชนกต้องเผชิญกับอีกบททดสอบใหญ่ เมื่อจู่ๆก้องภพสามีเก่าที่ทอดทิ้งเธอและลูกชาย กลับมาที่หน้าร้านพร้อมดอกไม้ช่อใหญ่
พิมพ์ชนก ฉันรู้ว่าฉันทำผิดไป ฉันกลับมาขอโอกาสจากเธอ เพื่อเราและต้นกล้า
ก้องภพพูดพร้อมทำท่าทางสำนึกผิด พิมพ์ชนกยืนมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความโกรธที่ถูกกดไว้มาเนิ่นนาน เธออดไม่ได้ที่จะพูดในสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานาน นายกลับมาทำไม นายทิ้งฉันกับลูกตอนที่เราลำบากที่สุด นายปล่อยให้ฉันแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แล้วตอนนี้นายคิดว่าดอกไม้ช่อนี้จะลบล้างสิ่งที่นายทำหรอ นายมันก็แค่ผู้ชายที่เห็นแก่ตัว ทิ้งได้แม้กระทั่งลูกเมีย โดยไม่คิดถึงผลที่ตามมา ว่าลูกจะปลอดภัยจากสิ่งที่นายทำไว้ไหม
ฉันเปลี่ยนไปแล้วพิมพ์ชนก ฉันแค่อยากเริ่มต้นใหม่กับเธอ
เริ่มต้นใหม่ ไม่จำเป็น ฉันไม่ได้ต้องการนายอีกต่อไป ฉันกับลูกอยู่ได้โดยไม่มีนาย และเราจะไม่มีวัน ยอมให้นายเข้ามาทำลายชีวิตของเราอีก คำพูดที่หนักแน่นของพิมพ์ชนกทำให้ก้องภพหน้าเสีย เขายืนอึ้งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะเดินจากไปเงียบๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น พิมพ์ชนกยิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เธอรู้ว่าเธอได้พิสูจน์แล้วว่า เธอสามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ ให้ต้นกล้าได้ เธอไม่ต้องการใครอีก ธีรพัฒน์เดินเข้ามาหาเธอ เขารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นและพูดเบาๆว่า
เธอแข็งแกร่งมากพิมพ์ชนก ฉันดีใจที่ได้รู้จักคนอย่างเธอ
พิมพ์ชนกยิ้มตอบ น้ำตาที่เอ่อล้นในดวงตาไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่เป็นเพราะความภูมิใจในตัวเอง และชีวิตใหม่ที่เธอกำลังสร้างขึ้น ด้วยมือของตัวเอง พิมพ์ชนกใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขกับต้นกล้า ลูกชายที่เป็นกำลังใจสำคัญให้เธอเดินหน้าต่อ ธุรกิจซาลาเปาของเธอเติบโตมั่นคง ร้านเล็กๆ ที่เธอสร้างขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรง กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน และพื้นที่ใกล้เคียง ทุกเช้า เธอและต้นกล้า จะช่วยกันนึ่งซาลาเปา ต้อนรับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม พิมพ์ชนกมองลูกชายที่ร่าเริง และรู้สึกภูมิใจที่เธอสามารถมอบชีวิตที่ดีให้กับเขาได้